เด็จพระหลวงปู่ของเรา นึกแล้วเราจะได้ปลื้มเพราะบุคคลเช่นท่านนั้น ไม่ใช่ว่าบังเกิดขึ้นได้ง่ายๆในโลก หาได้ยากมากเลย ท่านมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ที่แตกต่างจากภารกิจที่เราเคยได้ยิน จนกระทั่งเราไม่ค่อยคุ้นหู เราจึงนึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆเอ๊ะนี่เพี้ยนไปหรือมึง หรือเลอะเทอะ หรือฟุ้งซ่านอะไรต่างๆอาจจะแปลก แต่จริงๆแล้วมันแค่แตกต่าง ภารกิจกันอาจจะ ซึ่งเป็นภารกิจเสริม ไม่ได้มีการแข่งกัน เหมือนที่อุปมาเมื่อวานนี้ ระหว่างจมูกกับดวงตา ต่างก็เสริมซึ่งกันและกันดวงตา อยู่สูงกว่าจมูกเอาไว้ดู จมูก มีความสูงกว่าดวงตา ในแนวราบอย่างนี้ ก็เอาไว้ดม เอาไว้หายใจเอาไว้ให้ชีวิตดำรงอยู่ ต่างก็เกื้อกูลกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ภาคโปรด ที่มีซ้ำๆนับพระองค์ไม่ถ้วนนั่นน่ะ ก็เพื่อที่จะมาเป็นพระบรมครูอย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นก็คือกระทรวงศึกษาธิการ สอนให้ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เป็นพระอริยเจ้า พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดับทุกข์ไปนิพพานได้ ส่วนภารกิจภาคปราบนี่ ก็ทำต่อ คือทำควบคู่กันไป ในภาคโปรด ท่านเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วแต่ว่า กิเลสอาสวะก็ยังมีอยู่ในตัวมนุษย์ เพราะยังมีมนุษย์บังเกิดขึ้นอยู่ ในช่วงว่าง ที่ยังไม่มีองค์ใหม่มาตรัสรู้ช่วงนี้ ภาคปราบก็ จะลงมาที่จะไปสู่ที่สุด ของแหล่งกำเนิดกิเลสอาสวะทั้งหลายที่ปล่อยมารห้าฝูงมาเนี่ย ของพญามารนี่ไม่ใช่ว่าเป็นภารกิจเสริมกันเกื้อกูลกัน นั่นเอามาก่อนมาอยู่แล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพานไปอันนี้ไอ้ยังก็ค้นกันต่อไป ระหว่างที่ค้นกันไปทางนี้ก็ขนไปนี่ก็ค้นไปทางนี้ก็ขนไป อย่างนี้ไง มีขนก็มีค้น นี่เห็นไหมจ๊ะขนไม่ใช่ขนตามผิวหนังนะ นี่ขนสัตว์ รื้อสัตว์ สอนให้รื้อผังที่เขาเซตโปรแกรมให้ติดอยู่ในภพทั้งสามนี่แหละ รื้อผังตรงนี้พอมันดับปุ๊บก็ตกศูนย์เข้าถึงธรรมกายอรหัตผลหน้าตัก20 วาสูง20 วา เป็นพระอรหันต์ แล้วก็ดับขันธปรินิพพาน ฟึดไปเห็นไหมจ๊ะนี่ไง แต่ที่ยังเหลืออยู่ ทางนี้ก็ค้นไป ค้น ทางนี้ก็ค้นไปที่ค้นค้นไปที่ค้นก็ค้นไป ค้นไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนี่แหละจ้ะคือภารกิจที่ต่างก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่ได้แปลกแต่ว่าแตกต่าง จากที่เราเคยได้ยิน มาบ้างกันนั่นเองนะจ๊ะ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือต้องเข้าถึงธรรมกายในตัว ต้องเข้าถึงธรรมกายแล้วจึงจะไปดับ ลือผังตรงนั้นได้ที่เขาทำให้เป็นไปแต่เกิด หลุดออกไป แต่พวกที่ค้นก็จะต้องค้นต่อไปสาวต่อไป สาวไปเรื่อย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  ว่าแหล่งกำเนิดตรงนั้นมาจากตรงไหน ยังไม่เจอไม่เจอก็ต้องค้นกันต่อไป เมื่อเขาเอามัจจุมารมาตัดรอนถอดกายไปกลับเปลี่ยนที่ทำงาน ด้วยกาย ใหม่กายทิพย์ นะจ๊ะ กับกายสมณะเทวบุตร เดี๋ยววันที่ดุสิตบุรีวงศ์บนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ก็ไปทำต่อ ได้กายละเอียดแต่มันไม่แรง เท่ากับกายหยาบ ก็อย่างเงี้ยเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ พอถึงเวลาก็ รวมกันลงมาหมู่คณะ มาสู่กายหยาบ พอกายหยาบก็ แก้ไข กันไปอย่างนี้ไง ทำไมต้องกายหยาบ เพราะว่ากายหยาบที่มันแข็งแรง เหมือนเต่ามีกระดองเนี่ย มันมีเกราะมีอะไรต่างๆ ถ้าเต่าไม่มีกระดองนี่ มันไม่แข็งแรง นี่ เราไปเคาะเราไม่ต้องอย่าไปลองนะเดี๋ยวบาป นี่เราลองนึกภาพดูว่าถ้ามันไม่มีใช่ไหมจ๊ะ เพราะนั้นมันต้องมีเปลือกนี่ ไปอย่างนั้นไงล่ะ